มรดกล้ำค่า การแสดงชุดสุดท้ายยุติลงเมื่อเวลา ทุ่ม 50 ท่านพระครู นำพวกเขาสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้วจึงบอกลา คนขับรถเกิดติดใจสาวรำฟ้อนเล็บคิดว่าหากมีผู้โดยสารว่าจ้างให้มาส่งอีกยังเมืองรัตนาปุระ ก็จะถือโอกาสมาแวะหมู่บ้านแห่งนี้ ชายหนุ่มไม่รู้หรอกว่า ไม่มีผู้ใดจะมาที่นี่ได้นอกเสียจากมากับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรูปนี้เท่านั้น หัวหน้าหมู่บ้านเดินทางมาส่งพระภิกษุ3 รูป ที่รถพร้อมลูกบ้าน ซึ่งมีเด็กผู้ใหญ่ชายและหญิงทุกคนมีใบหน้าอิ่มเอิบ ที่มีพระมาโปรดแล้วก็ยังนำพวกเขาสวดมนต์แผ่เมตตา เป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่พวกเขาจะจดจำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เมื่อเดินมาถึงรถทุกคนนั่งคุกเข่าประนมมือเพื่อรับพรจากท่านเป็นครั้งสุดท้าย เอาละ อยู่ดีมีสุขนะโยมนะขอให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนานั้นถือเป็นมรดกล้ำค่าที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ขอให้รักษาไว้ให้ดี อาตมาลาละ ทั้งหัวหน้าและลูกบ้านพากันกราบเบญจางคประดิษฐ์ โดยไม่สนใจว่าเสื้อผ้าเนื้อตัวจะเปรอะเปื้อนดิน ท่านพระครูกับภิกษุอีก2 รูปเข้าไปนั่งในรถที่คนขับเปิดประตูรออยู่ ท่านไขกระจกลงส่งยิ้มให้พวกเขารอยยิ้มของท่านภายใต้แสงจันทร์กระจ่างช่างตรึงตาตรึงใจและมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก พวกเขาไม่มีวันลืมเลือนเหตุการณ์ประทับใจในวันนี้ โดยเฉพาะภาพรอยยิ้มสวยเปี่ยมด้วยเมตตาปราณีของสมภารวัดป่ามะม่วง รถเคลื่อนออกไปแล้วทุกคนจึงลุกขึ้นแยกย้ายกันกลับบ้านเรือนตน ขากลับไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้คาถาย่นระยะทาง ท่านปัญญาติสสะจึงเปิดฉากสนทนา เป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับผมที่ได้มาพบคนไทยในประเทศศรีลังกา ผมหมายถึงคนไทยกลุ่มนั้น ทำให้ผมได้ความรู้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งว่า นอกจากพวกทมิฬกับสิงหลแล้วประเทศศรีลังกายังมีพวกคนไทยอาศัยอยู่อีกด้วย ผมคิดว่าคนศรีลังกาส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้ ผมเองก็เพิ่งจะรู้โยมโชเฟอร์ล่ะเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม ท่านถามคนขับรถ ไม่เคยทราบมาก่อนเลยครับ คนขับรถตอบ นั่นสิ พระครู บุญมีล่ะ ตั้งแต่มาเรียนอยู่ประเทศนี้ เคยได้ยินว่ามีคนไทยตั้งรกรากอยู่ศรีลังกาบ้างไหม ไม่เคยเหมือนกันครับ ตอนที่ท่านพระครูพูดถึง ผมก็ยังงงๆ นึกว่าท่านคิดไปเองหรือไม่ก็ฝันไป ขนาดมาพบจังๆอย่างนี้ ผมยังต้อง ถามตัวเองว่าฝันไปหรือเปล่า พระครูบุญมีตอบค่อนข้างละเอียด ท่านก็คิดซิว่ามันฝันไปจะได้ไม่ต้องงง ท่านพระครูแนะนำแบบเหน็บๆ ท่านปัญญาติสสะชอบใจในคำเหน็บแนมของภิกษุวัยเดียวกัน จึงสนับสนุนว่า จริงอย่างที่ท่านพระครูแนะนำ ท่านน่าจะทดลองทำตาม จะฝันได้อย่างไรในเมื่อผมไม่ได้หลับ พระครูบุญมีแย้ง ก็ตอนมาผมเห็นท่านหลับตลอดทาง ท่านก็เอามาเชื่อมโยงกันเข้าสิว่านอนหลับ แล้วก็ฝันว่าไม่เห็นหมู่บ้านคนไทย พอตื่นฝันนั้นก็อันตรธานไปสิ้น หรือไม่ท่านก็เอาไปเขียนนวนิยาย ให้ชื่อเรื่องว่าฝันมหัศจรรย์อะไรทำนองนี้ ท่านพระครูยั่วเย้า ดีเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นผมขออนุญาตจำวัดนะครับ จำวัดเพื่อฝันต่อ ตื่นขึ้นมาจะได้มีเรื่องเขียนเยอะๆ ว่าแล้วท่านก็นอนหลังพิงเบาะที่นั่ง ไม่นานนัก ก็หลับสนิท ขณะนั้นเป็นเวลา 3 ทุ่มเศษ ได้เวลาจำวัดของท่านพอดี ท่านพระครูพอใจที่พระครูบุญมีจำวัดเสียได้ ทั้งนี้เพราะท่านรู้ว่าท่านปัญญาติสสะ จะซักถามในเรื่องที่ท่านไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้นอกจากบุคคลที่มีคุณธรรมใกล้เคียงกับท่าน เช่นภิกษุศรีลังการูปนี้ ถามจริงๆเถอะท่านทราบเรื่องนี้ได้อย่างไร ท่านปัญญาติสสะถามขึ้นเมื่อเห็นพระครูบุญมีตกอยู่ในห้วงนิทรารมเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องให้สัญญาก่อนว่าจะไม่ไปเล่าต่อ ผมยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้แต่ลูกศิษย์ใกล้ชิด ตกลงผมให้สัญญา และท่านไม่กลัวโยมโชเฟอร์จะเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือ ถึงเล่าเขาก็ไม่มีใครเชื่อถือเขาหรอกครับ แต่สำหรับท่านคนเขาเชื่อ เพราะท่านเป็นบรรพชิต คนขับรถรีบรับรองว่า จริงครับ เพราะบรรพชิตย่อมไม่พูดเท็จ สำหรับผมถึงไปเล่าให้คนอื่นฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ถึงเมียผมเขาก็ไม่เชื่อ ปกติเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดอยู่แล้ว ถ้าไปพูดเรื่องนี้เขายิ่งไม่เชื่อใหญ่ แสดงว่าโยมเคยหลอกเขาไว้มากนะสิ เขาเลยไม่เชื่อถือ ท่านพระครูสันนิษฐาน ทำไมท่านรู้ ถามอย่างพิศวง ก็อาตมาเคยมีประสบการณ์มาก่อนสมัยเด็กๆ อาตมาโกหกเป็นไฟเลย พอเลิกโกหกมาพูดความจริง คนเขายังไม่ยอมเชื่อถือ เพราะความที่เขาฝังใจ จริงครับ เมียผมเขาก็ฝังใจ ว่าผมเป็นคนชอบพูดเท็จ ก็เลยไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด ไม่เชื่อกันแล้วอยู่ด้วยกันได้อย่างไรล่ะ มันผิดวิสัยการครองชีวิตคู่นา ท่านปัญญาติดสะแย้ง นั่นสิครับ ผิดหลักสมาชีวิตธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสอน ท่านพระครูสนับสนุน ท่านต้องการให้พระศรีลังกา เบนจุดสนใจมาที่การสนทนา จะได้ไม่ซักถามในเรื่องที่ท่านไม่อยากเปิดเผย ที่อยู่ด้วยกันได้เพราะผมเชื่อเขานะครับ ทั้งเชื่อถือและเชื่อฟัง ผมอยู่ในโอวาทเขาทุกอย่าง เพราะสำนึกในบุญคุณที่เขามีต่อผม บุญคุณอะไรหรือท่านพระครูออกสงสัย ก็บุญคุณที่เขาอุตส่าห์มาขอผมไปเป็นสามี ต้องเสียค่าสินสอดทองมั่นหลายพันรูปี ถ้าเขาไม่มาขอ ป่านนี้ผมก็เป็นหนุ่มแก่ขึ้นคานไปนานแล้ว คนรู้บุญคุณเมียสาธยาย ประเทศนี้ผู้หญิงเป็นฝ่ายไปขอผู้ชายเหมือนกันหรือ อาตมาเคยได้ยินแต่ว่าประเทศอินเดียนั้น ผู้หญิงเป็นฝ่ายไปขอผู้ชาย ท่านปัญญาติสะจึงช่วยอธิบายว่า ศรีลังกากับอินเดียจะเรียกว่าเป็นประเทศเดียวกันก็ได้ กษัตริย์อินเดียพระนามว่าพระเจ้าวิชัย ทรงยกทัพมายึดเกาะลังกา และคนอินเดียที่อยู่ทางตอนใต้ ก็ได้อพยพตั้งหลักปักฐานที่ทวีปลังกา ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นประเทศศรีลังกา เราจึงมีประเพณีและวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับอินเดีย ผมว่าในครั้งพุทธกาล อินเดียกับศรีลังกาน่าจะเป็นแผ่นดินผืนเดียวกันนะครับ เพราะดูจากแผนที่แล้ว ตอนใต้ของอินเดียกับตอนเหนือของศรีลังกา ห่างกันนิดเดียว เมื่อ 2,000 กว่าปีน่าจะเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน ข้อสันนิษฐานอีกประการหนึ่งก็คือ ตอนที่ผมเดินทางไปดูพวกทมิฬทางเหนือ รถแล่นผ่านเมืองแห่งหนึ่ง ชื่อเมืองอาลาวี ทำให้ผมคิดว่าเป็นเมืองเดียวกับที่พระพุทธองค์มาปราบยักษ์ ชื่ออาลวกะ ที่ปรากฏในบทสวดพาหุง ท่านคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหตุการณ์ในอดีตมันผ่านพ้นไปแล้ว เราเกิดไม่ทัน ได้แต่สันนิษฐานเอาซึ่งอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ตามหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎก ได้กล่าวถึงชมพูทวีปว่าเป็นดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล ประกอบด้วยแว่นแคว้นใหญ่น้อย มีพระราชาปกครอง ปัจจุบันชมพูทวีปได้แก่ดินแดนของประเทศอินเดีย ปากีสถานเนปาล บังคลาเทศ และอัฟกานิสถาน แต่ไม่ได้รวมศรีลังกาเข้าไว้ด้วย ก็อาจเป็นไปได้ที่ว่าอินเดียกับศรีลังกาในครั้งพุทธกาลเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน ต่อมาก็ถูกน้ำทะเลเซาะจนแยกออกมาเป็นเกาะลังกา คนที่สันนิษฐานก็อาจจะลืมคิดเรื่องนี้ เลยไม่ได้รวมเกาะศรีลังกาเข้าไว้ด้วยกัน ท่านปัญญาติสะสันนิษฐาน เงียบกันไปพักหนึ่งคนขับรถก็ถามขึ้นว่า พระคุณเจ้ามาจากประเทศไทย แล้วทำไมพูดภาษาสิงหลได้ล่ะครับ เพราะอาตมาสนใจนะสิ โยมเชอเฟอร์จำไว้เลยนะ อาตมาจะให้เคล็ดลับไว้สักข้อหนึ่ง ซึ่งอาตมาได้มาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนไว้ว่า ความรู้อยู่ในตำรา สนใจศึกษาเอาเองถ้าเราสนใจเรื่องไหน เราก็ค้นคว้าศึกษาเรื่องนั้น แล้วเราก็จะรู้อย่างอาตมาสนใจภาษาสิงหล อาตมาก็ศึกษา จึงพูดได้ ท่านพระครูตอบพลางนึกถึงพระคุณของหลวงปู่นาคที่ประสิทธิ์ประสาทวิชานี้แก่ท่าน ผมทราบมาว่าประเทศอื่นๆเขามีประเพณีการแต่งงานที่ไม่เหมือนประเทศผมคือผู้ชายเป็นฝ่ายขอผู้หญิงจริงหรือเปล่าครับ ถามอย่างสนใจ จริงอย่างที่โยมเข้าใจนั่นแหละ แต่อาตมาว่าแบบของประเทศโยมก็ดีกว่านะเพราะผู้ชายไทยส่วนใหญ่ชอบดื่มเหล้าชอบเล่นการพนัน ถ้ามาอยู่ศรีลังการรับรองว่าหาเมียไม่ได้เพราะไม่มีใครมาขอ รับรองขึ้นคานแน่ขนาดผมไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันยังเกือบขึ้นคานผมถึงต้องกตัญญูต่อเมียไงล่ะครับ และโยมมีบุตรกี่คนล่ะสมภารวัดป่ามะม่วงชวนคุย3 คนครับ เป็นผู้ชายทั้ง3เลย ใครที่มีลูกชายเขาบอกว่าได้กำไร ถ้ามีลูกสาวเขาว่าขาดทุน เพราะพ่อแม่ต้องเตรียมหาเงินไว้เป็นค่าสินสอดให้ลูกสาว อย่างข้างบ้านผม เขามีลูกสาวตั้ง5 คน พอลูกสาวคนโตแต่งงานรุ่งเช้าลูกสาวอีก4 คนแขวนคอตายเรียงกันเลย ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นล่ะ หรือว่าเขาหวงพี่สาว เขาไม่ได้หวงพี่สาวหรอกครับ เขาเขียนจดหมายลาตายทิ้งไว้ บอกสาเหตุที่ต้องแขวนคอตาย ว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้แต่งงาน เพราะพ่อกับแม่ใช้เงินหมดไปกับค่าสินสอดของพี่สาวคนโต บางครั้งผมก็ว่าประเพณีแบบนี้ไม่ดีนะครับ ของท่านน่าจะดีกว่า เพราะการที่ผู้หญิงขอผู้ชายทำให้ผู้ชายเล่นตัว เรียกค่าสินสอดแพง ขนาดเศรษฐีต้องกลายเป็นยาจก เพราะแต่งงานลูกสาวคนเดียว นอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุของการฆาตกรรมอีกด้วย เป็นสาเหตุอย่างไรอาตมาไม่เข้าใจ คือพวกที่อยากได้ค่าสินสอดอีก ก็จะฆ่าเมียตัวเอง หรือไม่ก็จ้างให้คนอื่นฆ่า พอเมียตายเขาก็มีค่าตัวอีก แต่พวกที่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกฮินดู ชาวพุทธไม่ค่อยมี เพราะเขากลัวบาป ผมจึงว่าประเพณีของท่านน่าจะดีกว่า คนขับรถสรุป ประเพณีเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดขึ้นมา เพื่อความเหมาะสมกับสภาพสังคมที่เขาอาศัยอยู่ ส่วนจะดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นผู้กำหนดประเพณี มิใช่ประเพณีมากำหนดมนุษย์ ภิกษุไทยวัย 43 อธิบาย รู้สึกพอใจที่คนขับรถชวนสนทนา เพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังทำให้ไม่ต้องตอบข้อสงสัยของท่าน ปัญญาติสสะอีกด้วย โยมโชเฟอร์ไม่อยากรู้หรือว่าทำไมพระคุณเจ้า ท่านจึงทราบว่ามีคนไทยอยู่ในประเทศของเรา ทั้งที่พวกเรายังไม่รู้ ภิกษุศรีลังกาถามขึ้นเหมือนรู้ความคิดของท่านพระครู จริงสิ ผมมัวชวนท่านคุยเสียเพลิน จนเกือบจะลืมเรื่องที่อยากรู้ ไม่ใช่เกือบจะลืมหรอก โยมลืมสนิทเชียวละ ถ้าอาตมาไม่ท้วงขึ้น รับรองว่าเราไม่ได้ฟังแน่ ท่านปัญญาติสสะค้าน แหม ผมนึกว่าท่านลืมไปแล้ว อุตส่าห์ชวนโยมโชเฟอร์คุย ท่านพระครูออกผิดหวัง ผมขอนิมนต์ให้ท่านเล่า และรับรองว่าผมจะไม่นำไปเล่าสู่ผู้ใดฟัง โยมโชเฟอร์เป็นพยานนะ และโยมเองก็ห้ามนำไปเล่าต่อเข้าใจหรือยัง เข้าใจครับพระคุณเจ้า ผมจะไม่เล่าให้ใครฟัง แม้แต่เมียผม จะขอเก็บไว้เป็นความลับ และจะให้มันตายไปพร้อมกับตัวผมเลย คนขับรถรับคำแข็งขัน ที่ผมไม่ต้องการให้ใครรู้อีกเพราะไม่อยากให้ใครไปรบกวนพวกเขา พวกเขาต้องอยู่อย่างอิสระ ไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับคนภายนอก หากการมาของพวกเราทำให้พวกเขาต้องเดือดร้อนในภายหลัง มันจะกลายเป็นบาปติดตัวเราไป หวังว่าท่านและโยมโชเฟอร์คงเข้าใจนะครับ ท่านพระครูให้เหตุผล จากนั้นจึงเล่าว่า วัดที่ผมจำพรรษาอยู่ในเวลานี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่หน้าวัดมีศาลาท่าน้ำสำหรับให้คนรอเรือโดยสารเป็นศาลาเก่าและทรุดโทรม เมื่อผมมาอยู่ก็ได้จัดการซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ อยู่มาวันหนึ่งผมก็พบพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่5ลอยอยู่บนผืนน้ำจึงเก็บขึ้นมาดู ก็เห็นลายพระหัตถ์ลิขิตไว้ว่า มอบให้วัดป่ามะม่วง พร้อมลงลายพระหัตถ์ไว้ ใต้ข้อความ ผมก็นำมาเก็บที่กุฏิใส่กรอบไว้อย่างดี ภาพชำรุดไปเล็กน้อยแต่ยังคงความงดงามไว้ เป็นภาพที่ทรงฉลองพระองค์แบบกษัตริย์โบราณ พระเศียรทรงชฎาทอง วันหนึ่งมีตาแป๊ะพาเมียกับลูกสาวมาหาผม ตาแป๊ะคนนี้แกนับถือผมมานาน แกแต่งงานตอนแก่ เมียแกยังสาว แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งเรียนอยู่ประถม4อายุ10 ขวบ ไว้ผมเปียซุกซนเหมือนเด็กผู้ชาย ตาแป๊ะแกหลงลูกสาวมาก ตอนเช้ามาในกุฏิมีผมอยู่เพียงลำพัง จึงไม่มีผู้ใดทราบเรื่องนี้ และผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย แกมาทำไมครับท่านปัญญาติสะถาม เอารถมาให้เจิมเป็นรถบรรทุก6 ล้อ ผมก็นึกว่ารถใหม่ ที่แท้ก็เก่าจนจะพังมิพังแหล่ ยังอุตส่าห์เอามาให้เจิม ผมก็ออกไปเจิมรถให้แก เมียกับลูกสาวรออยู่ในกุฏิ พอเจิมรถเสร็จผมก็กลับเข้ามา เห็นลูกสาวแกปีนขึ้นไปยืนบนอาสนะผม หันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วชี้ที่พระเศียรปากพูดว่าลิเกลิเก ตาแป๊ะเห็นเช่นนั้นก็ ไม่ห้ามลูก ผมรู้สึกไม่พอใจจึงพูดเสียงดุๆว่า หนูลงมา อย่าไปเหยียบอาสนะหลวงพ่อบาปนะเพราะหนูเป็นผู้หญิง แกก็ไม่ฟังเสียง และไม่ยอมลง ผมจึงสั่งตาแป๊ะให้ไปอุ้มลูกสาวลงมา พอตาแป๊ะจะอุ้มแกก็หันหน้ามาดุจนตาแป๊ะกลัว ยืนชะงักอยู่อย่างนั้น แกดุว่าอย่างไรครับพระคุณเจ้า คนขับรถถาม แกว่า อย่ามาแตะต้องเรานะ เจ้ารู้ไหมว่าเราเป็นใคร เสียงที่พูดไม่ใช่เสียงเด็กผู้หญิง แต่เป็นเสียงของท่านผู้ทรงอำนาจราชศักดิ์ จึงทำให้ตาแปะชะงักอยู่ตรงนั้น ท่านพระครูหยุดเล่าไปเฉยๆผมอยากฟังต่อครับ ภิกษุศรีลังกาพูดขึ้น ภิกษุไทยจึงเล่าต่อ เด็กผมเปียก็นั่งลงในท่าไขว่ห้าง ยืดอก ท่าทางองอาจราวกับพระราชา แกหันมาทางผม ยกมือทำความเคารพ ถามผมว่าพระคุณเจ้าทราบหรือไม่ ว่าโยมเป็นใคร เมื่อผมตอบว่าไม่ทราบ แกก็บอกว่า โยมคือสมเด็จพระปิยมหาราช ที่พระคุณเจ้าเก็บภาพโยมมาจากท่าน้ำ ภาพที่เด็กผมเปียบอกว่าลิเกนั่นแหละ ผมตกตะลึงไปสักครู่ พอได้สติก็ตรวจสอบด้วยการถามว่า เหตุใดพระบรมฉายาลักษณ์ของมหาบพิตรจึงตกลงไปลอยอยู่ในน้ำ เด็กผมเปียก็ตอบว่า โยมเคยถวายภาพนี้ให้กับวัดป่ามะม่วง ดังที่พระคุณเจ้าเห็นลายมือที่โยมเซ็นถวายไว้ เวลาโยมเสด็จทางชลมากไปตรวจราชการตามหัวเมืองต่างๆ เมื่อผ่านวัด โยมก็จะถวายภาพไว้เป็นที่ระลึก เจ้าอาวาสสมัยนั้นท่านก็นำภาพของโยมไปติดไว้ที่ศาลาท่าน้ำ พอศาลาทรุดโทรมภาพก็เลยปลิวลงน้ำ กระทั่งพระคุณเจ้ามาพบ แล้วก็นำมาใส่กรอบไว้ที่กุฏิ โยมประทับใจที่พระคุณเจ้ามีความจงรักภักดี ทั้งที่โยมล่วงลับมาหลายสิบปีแล้ว ถึงแม้มหาบพิตรจะสวรรคตมานาน แต่พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวสยาม ยังฝังแน่นอยู่ในใจของชาวไทยทุกคน อาตมาจึงนำพระบรมฉายาลักษณ์มาใส่กรอบไว้บูชา ผมกราบทูลไปอย่างนี้ และเชื่อว่าพระองค์มาประทับร่างเด็กผมเปียจริง เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้น ผมจึงทูลถามว่า มหาบพิตรมีพระราชประสงค์อันใด จึงมาสื่อสาร กับอาตมาในลักษณะนี้ มีพระราชดำรัสตอบว่า โยมจะมาเรียนให้พระคุณเจ้าทราบว่า หากพระคุณเจ้ามีโอกาสไปประเทศศรีลังกา ขอให้พระคุณเจ้า ตั้งวัตถุประสงค์ของการไปไว้5ประการ คือให้ไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ได้พบนารีผล ให้ไปดูหมู่บ้านของชนเผ่าไทยที่ตามเสด็จโยมไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว แล้วเลยตั้งรกรากอยู่ที่นั่น และประการสุดท้าย ให้ได้ไปดูหน้าของพวกทมิฬหินชาติที่ฆ่าพระฆ่าเณรตาย ขอให้พระคุณเจ้าอธิษฐานจิตไว้ก่อน ว่า ไปให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์5ประการนี้ โยมขอทำนายทายทักต่อไปว่า วัดนี้จะเจริญรุ่งเรือง มีคนมาปฏิบัติธรรมนับหมื่น จะมีศาลาหลังใหญ่ที่ขึ้นอีก2หลัง ให้พระคุณเจ้าหล่อรูปของโยมเท่าตัวจริง มาประดิษฐานไว้ที่หน้าศาลาหลังที่ติดกับพระอุโบสถ โยมมาบอกเท่านี้แหละ ขอนมัสการลา เด็กยกมือไหว้ทำความเคารพผม แล้วก็ หน้าขมำกลิ้งตกลงมาจากอาสนะ ชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้น ตาแป๊ะตกใจตรงเข้าไปอุ้มลูกสาว เขย่าพลางร้องเรียก สักพักแกก็ลืมตา ผมถามว่าหนูเมื่อตะกี้ใครขึ้นไปบนอาสนะหลวงพ่อ แกปฏิเสธเสียงแข็ง พอตาแป๊ะพาลูกเมียกลับไปแล้ว ผมก็ขึ้นกุฏิหยิบสมุดบันทึกมาจดไว้เป็นหลักฐาน ลงวันเดือนปีด้วย ก่อนผมจะมาศรีลังกา ผมก็อธิษฐานตามที่เด็กบอก ซึ่งผมเหลืออีกประการเดียวคือพบมักกะลีผล หรือ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านารีผล พรุ่งนี้ ผมและคณะจะไปทัศนศึกษายังเขา สิคิริยาแต่เช้าและกลับโคลัมโบให้ทันประชุมตอนบ่ายสอง ประชุมเสร็จ จึงเดินทางกลับประเทศไทย ท่านพระครูเล่าเท่าที่จะเล่าได้ อะไรที่เป็นความลับสุดยอด ท่านก็ข้ามไปเสียด้วยว่าประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านนั้น บางเรื่องนำไปเล่าให้ผู้อื่นฟังไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ หากผู้อื่นประสบแล้วนำมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็คงไม่เชื่อเช่นกัน ท่านเคยไปทัศนศึกษายังเขาสิคิริยาหรือยังครับ ท่านพระครูถามท่านปัญญาติสสะ เคยไปหลายครั้งแต่ไม่เคยเห็นมักกะลีผล หรือนารีผลอย่างที่ท่านเล่ามา แต่ถึงกระนั้นผมก็มั่นใจว่า ท่านจะต้องได้พบ ผมรู้สึกว่าท่านมีอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปไม่มี และผมมั่นใจเต็มร้อยว่าท่านจะต้องบรรลุถึงวัตถุประสงค์ครบทั้ง5ประการ ภิกษุศรีลังกาพูดอย่างมั่นใจ สำหรับผม 50-50 อะไรที่ยังไม่เกิด ผมก็ให้แค่ครึ่งเดียว ประสบการณ์สอนผมว่าเราไม่ควรหวังอะไรมากเกินไป เมื่อผิดหวังจะได้ไม่เสียใจจนครองสติไม่ได้ รถแล่นมาถึงวัดสยาโมปาลีเมื่อจวนสองยาม ท่านปัญญาติสสะปลุกพระครูบุญมีให้ตื่น ภิกษุไทยวัย40จำวัดเพลิน จึงไม่ได้ฟังเรื่องที่ภิกษุสองรูปกับคฤหัสถ์หนึ่งคนสนทนากัน ก่อนออกรถ คนขับยกมือทำความเคารพภิกษุสามรูป แล้วพูดกับเจ้าอาวาสวัดป่าประม่วงว่า ผมมั่นใจเต็มร้อยว่าพระคุณเจ้าจะต้องได้พบนารีผล นารีผลอะไรหรือ พระครูบุญมีถามคนขับ รู้สึกหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ถามพระคุณเจ้าดูสิ คนขับตอบและออกรถไปโดยเร็ว นารีผลอะไรครับ พระครูบุญมีถามท่านพระครู ถามท่านปัญญาติสสะดูสิ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงโยนกลองไปให้เจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลี พระครูบุญมีจึงถามภิกษุลังกาด้วยคำถามเดิมๆ ถามโยมโชเฟอร์ดูสิ คำตอบของพระลังกาทำให้พระไทยโกรธจนหน้าเขียว หากก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาด้วยกลัวจะต้องไปหาที่จำวัดใหม่